สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะ วันนี้ FC หลายๆท่านอาจจะแปลกใจทำไมอยู่ที่กกอกนะคะ ก็พอดีเนาะวันนี้นะคะ เราก็มีธุระนะคะ ที่สำคัญเนาะ เนี่ยเราจะไปไหนนะคะ กับคนนี้กัน น้อย นี่ต้องพาอ้าวมันดีๆสิลูกต้องพามินน้อยนะคะไปรับวัคซีนที่ รพ.สต.นะคะกกตูมนั่นเองนะคะ ก็เลยวันนี้น้องมินก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะเอ้ยเฮ้ยน่ะ ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็ไปรับวัคซีนเนาะโอ้ยเฮ้ยน่ะ อย่าไปจิ้มคืออะไรเหี้ยวนะ เหี้ยวนะลูกเอ้ย อ่ะบอกนะอ่ะ เบี้ยบอกมานะ โอ้ยอย่าพึ่งดิลูกฝนก็ตก มินเดี๋ยวมาพูดกันนิดนึงอ่ะบอกป้าสิสู้ๆนะป้าบอกเลย
ช่วยนะป้า
ป้าแตน
ป้าแตน
สู้ๆนะคะ
ช่วยนะคะ
หนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
หนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
โอเค ไปโอ้ยไปเดี๋ยวเราไป วันนี้ก็ต้องดูแลป้าพิงไปด้วยนะคะ แต่จะให้พอดีเขานอนยังไม่ตื่นเนาะก็ให้อยู่กับโพะไปก่อนเนาะให้โพะ มาเฝ้านะช่วงที่เขาหลับอยู่ก็เราก็จะไปทำธุระให้เสร็จนะเพราะว่า อ้าวพวกเข้าห้องน้ำเหรอ นะเราก็ต้องไปรับนะคะ เพราะว่าวัคซีนต้องขาดไม่ได้คือต้องฉีดให้ครบเนาะ ทุกๆเข็มที่คุณหมอเพิ่นนัดนะคะ แล้ววันนี้ก็น้องมินก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปกันนะคะทุกคน พร้อมแล้วใช่ไหม ไปเดินทางกันเลยเล่า โอ้ยก็ พามินน้อยนะคะ ไปรับวัคซีนมาเรียบร้อยนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายเนาะตอนที่ไปอนามัยนะ เพราะว่าเราก็ตอนที่คุณหมอปฏิบัติหน้าที่เราก็ไม่ถ่ายกันเนาะนะคะก็โอ้ยทีแรกก็ <laughs> นางก็นะก็กลัวนะทุกคนกอดเบ๊ะไปกอดเบ๊ะมาอยู่นะคะ ก็ร้องกากแหละ ตอนฉีดยานะทุกคนก็เป็นธรรมดาเนาะก็อ่ะตอนนี้ก็พามีน้อยไปรับวัคซีนมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นอีกรอบก็คือ1 ปีนะคุณหมอ เอ้ยไม่ใช่สิพูดผิดคือ อีกป.1โอ้ยค่อยก็ได้เนาะอีกป.1ก็จะให้ไปรับอีกทีนะคะเนาะก็ถ้าป.1แล้วคุณหมอก็อาจจะไปฉีดที่โรงเรียนเลย คุณหมอบอกว่าไม่ต้องมาฉีดที่นี่นะคือคุณหมอจะตามไปฉีดถึงโรงเรียนว่าซั่นนะคะเนาะก็ให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆนะคะ พี่ๆนะคะที่อยู่ทางมุกดาหารกันนะคะ ก็อย่างว่านะคะก็เราก็ นี่แหละค่ะก็ ภาระหน้าที่ก็หลายๆอย่างแต่กำลังใจเรายังเหมือนเดิมนะคะเนาะเราก็รอลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าวันนี้เราจะมีข่าวดีไหมนะคะ เนาะ สำหรับเราก็ไม่ได้ไปแต่เราก็ส่งใจนะคะไปถึงมุกดาหาร นะก็อย่างนี้แหละคะยากลูกยากหลานตกมาปีนี้ก็ มีทั้งเหลนทั้ง หลานนะคะวันนี้ก็พอไปสมหมอจริงๆเลยทุกคนผสมหมออะไร ต้องไปรับวัคซีนวันนี้ตรงกันเลยนะคะแล้วก็พอดี เมื่อวานเนาะแม่น้องพิงก็ลางานไป1 วันแล้วนะคะวันนี้ถ้าจะลาอีกก็คงแบบ ก็เกรงใจเนาะนะคะถ้าลาบ่อยก็ไม่ไหวเท่าไหร่เพราะเราเป็นลูกจ้างเนาะก็เลยก็ขอส่งกำลังใจนะคะจากกกอกไปถึงมุกดาหารก็แล้วกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้ป้าแตนนะคะแล้วก็ทางครอบครัวเนาะก็ให้สู้ๆนะคะสู้กันต่อไปเนาะแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะก็ โอเคนะคะก็มีเพื่อนๆนะคะอยู่ทางนู้นก็ตอนนี้ก็ยังไม่กลับมากันก็หลายคนอยู่เนาะทางทีมพี่อิสระก็ตีรถกลับไปนะคะที่นู่นอีกเนาะก็เราก็รอลุ้นข่าวดีนะคะว่าจะมีข่าวดีไหมวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้นะคะเราก็ไม่ทิ้งกันนั่นแหละ ถึงตัวอยู่ไกลแต่ใจเราก็ คิดฮอดคิดถึงคือเก่ายังห่วงคือเก่า นี่ดู แต่ตัวเล็กก็หลับ อุ้ยแล้วเพิ่งหลับนะคะก็ พอดีวุ่นหน่อยเช้านี้ ต้องพาพี่ไปรับวัคซีนแล้วทีนี้ไปถึงเอ้า คุณหมอก็มีอะไรมีประชุมกันอีกนะก็ต้อง พ่อแทนก็ ดูแลน้องรออยู่ที่บ้านพอดีน้องหลับพอดีช่วงเช้านะสายๆแหละ3 โมงแล้วก็เลยให้อยู่กับตานะคะพอดีกลับมาก็ตื่นแล้วนะคะก็ต้องกินข้าวเอ้า <laughs> มินน้อยวันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะก็ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วก็ทานยานะลูกทานยาแล้วก็พักผ่อนนะเพราะว่ากลัวเขามีไข้นะคะเนาะเดี๋ยวถ้ามีไข้ขึ้นมานี่แย่เลยไม่ได้ไปโรงเรียนอีกนะนี่เนี่ยในเบ้บอกว่าอะไรเบ้ว่าจะให้อะไรนะไหนเอาอันนี้น่ะ ไหน ไม่โชว์เฉยๆนี่ไง นี่ไงเนี่ย ไปรับมาเรียบร้อยนะคะ1 เข็ม น้องตัวเล็กยังกี่เข็มนะน้องตัวเล็กกี่เข็มนะลูก2 เข็มเลยเหรอ น้องตัวเล็กอ่ะ <laughs> ลองกากๆนะน้องอีกคนมาใครนะน้องอีกคน ดื้อไม่กลัวคุณหมอเลยนะคุณเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาทีแรกก็ว่าจะไม่งอไม่ร้องเลยนะเห็นเพิ่นยิ้มใส่กล้องคุณหมอด้วยนะคุณหมอถ่ายรูปอ่ะ <laughs> และทีนี้ก็ว่าก็ร้องกักกักคือเก่าเนาะ เนี่ยนะ ก็นู่นแหละอีกป.1ก็จะได้ฉีดอีกคุณหมอบอกว่าป.1ก็ได้ฉีดอีกแล้ว กินยาแล้วก็นอนพัก เพราะว่าถ้าเราไม่กินยาค่ะ เขาเรียกว่ากันไว้ช่วงแรกๆเนี่ยกลัวไข้ขึ้นนะคะเพราะว่าคุณหมอว่าไอ้วัคซีนตัวนี้ก็อาจจะเจ็บหน่อยนะคะ ตอนฉีดนั่นแหละเนาะก็ฉีดเสร็จก็โอเค ก็เนี่ยยัง เอาไว้ให้อาพลอยดูเหรอนะ ฮะเอาไว้ให้อาพลอยดูอาพลอยดูเหรอเนี่ยหลักฐานเหรอโอ้ยนอ <laughs> เอาไว้ให้อาพลอยดูนะคะว่าเพื่อนไปมาเรียบร้อยนะ <laughs> อ่ะ ก็ นะ แต่ตัวก็อุ่นนะทุกคน กินยารัดไว้แล้ว นั่นน่ะเดี๋ยวถ้าไม่สบายขึ้นมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอกนะคนเก่งแข็งแรง
อ้าว
อะไร ไม่เป็นไรหรอก
เครื่องปั่นหล่น
คือควันหล่น โอเคนะคะก็อ่ะนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ต่อไปโอเคนะคะ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะก็ อยู่ที่นี่ก็ส่งกำลังใจคือเก่านะคะก็ ไม่ทิ้งกันคือเก่าเนาะก็กำลังใจก็ยังเต็มเปี่ยม คือเก่านะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ